สาวอยู่ลองมาแชร์สวัสดีจ้าเพื่อนจ้าเมื่อวานสาวอยู่มีโอกาสได้เดินทางไปหาลูกค้าค่ะแถววัดพระศรีมหาธาตุเพื่อนๆจ้าบรรยากาศเก็บมาฝากค่ะในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าค่ะ เห็นว่ามุมนี้สวยดีเก็บมาฝากนะจ๊ะแต่ว่ามีอีกหนึ่งข้อมูลค่ะ อยากนำมาบอกเล่าต่อเพื่อนๆฟังค่ะว่า วัดพระศรีมหาธาตุการเดินทางไปมาสะดวกนะคะ หากใครอยากจะไปกราบไหว้นะคะ เป็นสิริมงคลเพื่อนๆจ้าเพราะว่าวัดนี้มีอายุมากหลายร้อยร้อยปีเพื่อนๆจ้าและมีประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษานะจ๊ะ แต่มีหนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆที่ต้องรู้ก่อนเดินทางมาที่นี่ ถ้าใครที่อยากจะมาที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะหากโดยสารโดยรถไฟฟ้า สาวอิ๋วบอกไว้ก่อนนะคะว่าลงสถานีนี้แล้วต้องเดินไปที่ทางออกสองนะคะ แล้วเดินไปที่วัดพระศรีมหาธาตุจะมีสกายวอล์คคอยให้บริการนะคะเพื่อนๆทอดยาวไปจนถึงวัดพระศรีมหาธาตุเลยค่ะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้ากำลังไม่พอ ต้องโดยสารด้วยวิธีอื่น เพราะว่าเดินค่อนข้างไกลค่ะเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณเกือบๆหนึ่งกิโลเลยจ้า วัดนี้นะคะ มีมาก่อนตั้งแต่สมัยจอมพลปพิบูลสงครามจ้ะเพื่อนจ้าซึ่งตอนนั้นนะคะได้ทำการจัดสร้างขึ้นมาใหม่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ โดยตั้งชื่อวัดว่าวัดประชาธิปไตยค่ะ แต่หลังจากนะคะที่ทูตไทยได้เดินทางไปประเทศอินเดียได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ที่ขุดพบที่มหาสถูปธรรมราชิกะ และกิ่งพระศรีมหาโพธิ์จากต้นที่พระพุทธเจ้าประทับและตรัสรู้ และดินจากสังเวชนียสถานมหาประดิษฐานไว้ที่วัด ทุกฝ่ายจึงลงความเห็นว่าให้ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นวัดพระศรีมหาธาตุตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะเพื่อนๆและอีกหนึ่งอย่างที่สาวอิ๋วอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าที่นี่นะคะ มีบรรจุอัฐิของผู้ที่มีชื่อเสียงหลายท่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จอมพลปพิบูลสงคราม พันเอกพระยาทรงสุรเดชเป็นต้นนะคะ และยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นต้นเดียวกันที่ได้รับกิ่งมาจากประเทศอินเดีย พร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุและถูกปลูกไว้บริเวณสระน้ำด้านข้าง พระเจดีย์ศรีมหาธาตุใครมีเวลาสามารถไปเยี่ยมชมได้นะคะเพื่อนนะ เป็นสถานที่ที่น่าไปกราบไหว้มากๆจ้ะ โอกาสหน้านะคะ สาวอยู่จะไปนำภาพสวยๆเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆจ้ะ